สวัสดีค่ะวันนี้จะพามาทำกุหลาบตูมนะคะแบบใส่เหรียญได้ทีหลังนะคะ เริ่มทำกันได้เลยค่ะตัดริบบิ้นนะคะสี่เส้นความยาวอยู่ที่แปดสิบเซนติเมตรนะคะ นะคะ พับกึ่งกลางหาจุดกึ่งกลางนะคะ มาเริ่มทำกันได้เลยค่ะทำแบบนี้ จากนั้นเอาเส้นสุดท้ายนะคะเข้า เส้นที่หนึ่งแล้วก็เอาเส้นที่สามใส่ตรงกลาง นี้ นำเส้นที่สี่นะคะมาสอดใต้เส้นแรก จะได้แบบนี้ค่ะ จากนั้นนะคะนำเส้นใดเส้นหนึ่งนะคะ ยกขึ้นมา เส้นที่สองทับขึ้นข้างบนเส้นที่สามทับขึ้นข้างบน แล้วก็เส้นที่สี่ทับข้างบนค่ะ จากนั้นปล่อยเส้นแรกใส่มาเส้นล่างสุดค่ะปล่อยเส้นล่างสุดเข้าร่องนี้ค่ะเข้าตามร่องแล้วดึงตัวนี้ขึ้นข้างบน แล้วก็ปล่อยเส้นล่างสุดลงร่องแล้วก็ดึงตัวนี้ขึ้นข้างบน ปล่อยเส้นล่างสุดเข้าร่อง ดึงตัวนี้ขึ้นข้างบน ปล่อยเส้นล่างสุดลงร่องนะคะดึงตัวล่างขึ้นข้างบน ปล่อยเส้นล่างสุด ลงร่องนะคะ พอเหลือสามเส้นสุดท้ายแบบนี้นะคะให้เอาเส้นเส้นล่างถัดไปอะค่ะ เข้าตรงนี้ ทะลุแค่เส้นเดียวค่ะทะลุแค่เส้นเดียว จากนั้นเอาเส้นล่างเหมือนเดิมเส้นล่าง เข้าตั้งแต่เส้นที่หนึ่งทะลุเส้นที่สอง แบบนี้ค่ะเส้นที่หนึ่งเส้นที่สอง เส้นสุดท้ายนะคะเข้าตั้งแต่เส้นที่หนึ่งสองแล้วทะลุเส้นที่สาม จะได้แบบนี้ค่ะจากนั้นดึงให้กระชับค่ะ เมื่อกระชับแล้วนะคะพลิกกลับด้านมา กลับด้านมาได้เลยค่ะ จับเส้นใดเส้นหนึ่งนะคะข้ามไปสามเส้น แบบนี้ค่ะหนึ่งสองสาม ลงร่องนี้นะคะ จากนั้นนำเส้นต่อไปได้เลยค่ะข้ามไปสามเส้นเหมือนกันขยับไปหนึ่งสองสาม เส้นต่อไปนะคะขยับ ข้ามไปสามเส้นเหมือนเดิมค่ะหนึ่งสองสาม เส้นถัดไปจับจับไปเรื่อยๆเลยนะคะ จากนั้นนะคะเมื่อเหลือสามเส้นแล้ว ให้เอาเส้นถัดไปนะคะ มาสอดเส้นนี้ทะลุแค่เส้นเดียวค่ะ แบบนี้ ทะลุแค่เส้นเดียว แล้วก็เส้นถัดไปได้เลยค่ะ เข้าเส้นที่หนึ่งทะลุเส้นที่สอง เส้นสุดท้ายนะคะเข้าเส้นที่หนึ่งสองสามทะลุเส้นที่สามแบบนี้ค่ะ ดึงให้กระชับได้เลยค่ะ เมื่อกระชับอย่างนี้แล้วนะคะให้พลิกกลับด้านอีกรอบ เก็บริบบิ้นเลยค่ะไปตามรอยของเส้นรอยของเขาเลยค่ะ ทำให้ครบทั้งแปดเส้นเลยค่ะ เมื่อครบแปดเส้นแล้วนะคะดึงกระชับเรียบร้อยแล้วจากนั้นพลิกกลับด้านอีกรอบค่ะ จะเห็นได้ว่าตรงนี้ค่ะที่มันมันจะเป็นรูตันจะขึ้นข้างบนนะคะ จากนั้นทำแบบนี้ค่ะ โน้มลงไป ทำแบบนี้ค่ะทำแบบนี้ เห็นไหมคะ เอาปลายของเขามาใส่ด้านหลัง ตรงเส้นนี้ค่ะด้านหลังเส้นนี้ตรงนี้ค่ะ ด้านหลังของเขาจะได้แบบนี้ค่ะ ทำเส้นต่อไปโค้งเหมือนกันค่ะโค้งแบบนี้แต่เราจะเอาไว้ด้านหลังเอาไว้ด้านในเนี่ยค่ะ สอดเข้าไปด้านในของตัวนี้ตัวเลข แล้วทะลุตรงนี้ เห็นไหมคะ โค้งมาด้านหลัง โค้งแบบนี้ค่ะ เข้าด้านใน ใส่ตรงนี้ ทะลุเส้นเดียวค่ะทะลุมาเส้นเดียว ทะลุเส้นเดียว งั้นเส้นต่อไปโค้งมาแบบนี้ค่ะ ใส่เส้นเดียว ทำไปเรื่อยๆเลยค่ะให้ครบทั้งหมดแปดเส้น เรียบร้อยแล้วค่ะจากนั้นดึงให้กระชับได้เลยค่ะ ค่อยไล่ดึงไปเรื่อยๆค่ะ เมื่อกระชับแบบนี้แล้วนะคะจากนั้นพลิกด้านหลังเลยค่ะ เก็บริบบิ้นค่ะ ทำให้ครบทั้งแปดเส้นเลยนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะกุหลาบตูมใส่เหรียญที่หลังได้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ